ตัวที่หนึ่งครับก็คือคำว่าต้าเซี่ยงต้าเซี่ยงแปลว่าช้างครับ วิธีการอ่านเตอาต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 าเสียงที่สี่แล้วก็ซียังเซียงเซียงเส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 ียงที่สี่เหมือนกัน อ่านว่าต้าเซี่ยงแปลว่าช้างครับ ทีนี้นักเรียนอ่านตามครูกายนะครับต้าเซี่ยงต้าเซี่ยงแปลว่าช้างครับสำหรับวิธีการเขียนเนาะคำแรกครับคือคำว่าต้าหนึ่งครับสอง สามและเซี่ยงหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่านว่าต้าเซี่ยงแปลว่าช้างครับ ตัวถัดมาหม่อหม่อแปลว่ามาครับ วิธีการอ่านมัวอามามาหมาหมาเสียงที่สามแล้วก็ทีนี้อ่านตามผู้กายหม่อ หม่อแปลว่ามาครับสำหรับวิธีการเขียนนะครับ ขีดที่หนึ่งครับ สอง แล้วก็สามอันนี้คือหมาที่แปลว่าม้าตัวถัดมาครับ นิ้ว นิ้วก็คือวัว วิธีการอ่านเนยิวนิวนิวนิวเสียงที่สองครับ อ่านว่าหนิวแปลว่าวัว อ่านตามผู้กายหนิว หนิววัว ทีนี้วิธีการเขียนหนิวนะหนึ่งครับ สอง สาม สี่นี่คือหนิวแปลว่าวัวครับ ตัวถัดมาครับ เมื่อกี้หนิวที่แปลว่าวัวใช่ไหมทีนี้มาที่สุยหนิวสุยหนิวแปลว่าควายครับ ทีนี้วิธีการอ่านนะชื่ออุยซุยซุยสุยสุยเสียงที่สามเนาะแล้วก็เนอิวนิวนิวนิวเสียงที่สองอ่านว่าสุยหนิวอ่านตามผู้กายครับสุยหนิวสุยหนิวควายนะครับโอเคทีนี้วิธีการเขียนครับเขาสุยนะหนึ่ง สอง สาม สี่และนิ้วหนึ่ง สอง สาม สี่สุยนิ้วคือต่อเองนะโอเคตัวถัดมาครับหยอง หยองแปลว่าแพะครับวิธีการอ่านอีอังยางยางหยางเสียงที่สองแล้วก็ทีนี้อ่านตามผู้กายหยองหยางแปลว่าแพะครับวิธีการเขียนครับหยางนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหยางแปลว่าแพะ